350
ยกไปเยอะน้อยมาหมดแล้ว
สาวแหล่บ้านนะ
สาวแหล่บ้านนะลูก
ยกไปเยอะน้อย
ไม่ได้ต่อไผเด้อ
ห้องแห้งๆน้อย
หน่อยลงกว่าเก่าอีก
เจ้าห้องหน่อยนี่ล่ะ เจ้าก็บ่ห้องแห้ง
เอาไม่ด้วย เอาไม่
มันไปแล้วมันบ่มาอีกแล้ว อ้ายหน่อยนึง
สาวแหล่จะเป็น
เงียบเลยเห็นว่าสาวแหล่ได้อีกเลยน่ะ
ใครอยู่คนมาไทยกับมาไทยตอนยอดดีอยู่คนบ่มาตอนห่างๆงุ้มอยู่
เยอะเป็นคนจะเป็นมาขึ้นกันแท้
มาถือได้หลายเนี่ย
เจ้าเนี่ยห่างๆได้ตามอยู่ได้หรอห่างๆก็ได้เจ้านี่ได้6-7 โลอยู่ได้หรอ แม่จ้ะ
เอาสาวแหล่บ้านนะเจ๊สาวแหล่ว่าไง
เอาอีเขียวสู้ไหมอีเขียวอ่ะ
ไม่ค่ะมิดอิ่มซิมแล้วค่ะไปไหนก็ไม่รู้แล้วปลา
อีเขียวสู้สู้
สาวแหล่บ้านนะพี่
อ้าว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 
รวดข้างซึม
โอ้ย
จะขึ้นว่าอะไรคนนั้นลูก
โอ้ยอ้าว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 มือศูนย์
จ้าแต่ว่าได้สองตัว
โอ้ย
ยกไปเยอะหน่อยเยอะเสียดูเดี๋ยวมันมา ห้องดังๆบาดนี้ห้องดัง
โอ้ยนี่สามตัวบ่เอาดอกมันหน่อยโพด
บาทละสามตัวกับบาทละสามตัวโยกที่บ่ล่างไปตั้งมือแล้วสิละ สามตัวกับสามตัว
มาแล้วมาแล้ว
เปลี่ยนได้เอาแม่กูก็ได้แล้ว
แล้วว่าเจ้าตาม
ห้องว่าอย่างนี้ห้องใส่ยาซื่อๆนี่แหละ
ห้องดังๆน้อยๆดอกนี่
นี่ใส่ละ โอ๊ย
ใส่น้ำไม่ดีว่า
อันนั้นเห็นว่าปุ้ย
เอาสันเสียเจ้าสันเสียเจ้าสู่เขา
บ่เห็นใจทั้งคุณเลยเนาะ ทั้งคุณบ่ห้องบ่ยังเลยทั้งคุณบ่เห็นใจทั้งคุณเลยเนาะ
โยกน้อยๆห้องแห้งๆดอกนี่ห้องแห้ง
มันไปเบ่
เอาอีกน้อยๆยกยก
อีกแล้วตีว่าเต้าลงมาท่านได้พอหอดน้ำยอบมาเลย
มันกำลังไปแล้วเนี่ยไปแล้ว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 
ยกน้อยยกยก
โอ้ยหัวจะจมลงเมื่อกี้นี่นึง
ตั้งนี่นะ
นั่นเห็นบ่คอยหัวจะจมลงขาสะดุ้งเพราะได้หอดดินอยู่
เป็นที่ของสาวแหล่ได้ปัดเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เป็นไง ได้ครั้งนี้ได้ห้อง11-3
หน่อยแล้วมันหลายแล้ว
ข่อยเด้อ ข่อยบ่ชู
ยาเอ้ยอย่ากัดเขียวให้ลูกไผ่เด้อยา
ยกให้แม่สิเมียจังไดไปยักปลาถือกัน ได้แต่ของสาวแหล่เป็นไปได้ยี่บ่ โอ้ยแล้วโยนคนทางยาเขาแล้วกินเขาที่ สาวแหล่แท้
น้องไปยายน้อย
เจ้าจุ่มเจ้ายกเลยส่งมันถูก เจ้าจะได้กินคุณ เจ้าจะได้กิน แล้วเลี้ยงคนเดียว จุ่มแล้วยกจุ่มแล้วยกก็เจ้ามันถือของเจ้าของเจ้าถือหลายกว่าหมู่เลย
ไป